มงคลจกักรวาลใหญ่ศรีทิติมติเตโชชยาติดที่มหิติมหาพุณาปาริมิตาปุญญาทิการสาตตับพันตรา,ายะนิวารนา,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 าสามารถฐานะพระคาวโตสาราโดสัมมาสัมพุทธัสสาทวติงสามหาหู้ปุริสารักขนานุภาเวนะอธิตายานุพยันชนะนุภาณะ ตตระตะมะตะตะมังคานุภาเวนะฉะพันนะรังญีานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะท้าสาปารามิตานุภาเวนะท้าต้อุปปารมิตานุภาเวนะท้าสัปรมัทธาปารามิตานุภาเวนะสีลักษณะที่ปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะ วาโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐานกีกะมังมัคคานุภาเวนะอัตตสัมปัตติยานุภาเวนะฉะระปิญญานุภาเวนะจะตุสัจญายานุภาเวนะทาสสพัลลานาอัสสพัลลานุภาเวนะสัพพัญญุตาญานานุภาเวนะ เมตตาคารุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะลัตตานัตตยะสาระนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลคัสโขปัตตวะทะกะโูมะนาสุปายาสาวะวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิ วินาสันตุสภาสังกับปาตุยหาตุยหังสามิชนตุทีชายุตาตุยโหตุยหังโหตุสตาวาสักชีเวนัสมะมังกิโกโหตุสับพราอากาสับพระตาวนาภูมิคังกามหาอนาคาอารักตาเทวตาตถาตุเมอนุรักขันตุ พระวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพระเทวตาตัพระพุทธานุภาเวนะตถาทูตีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพระเทวตาตัพระธังฆานุภาเวนะตถาทูตีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพระเทวตาตัพสังฆานุภาเวนะตถาทูตีพระวันตุเต นาคตายะะุตานังปปะะยวารณาปริตตานุปาเวนะหันตวัเตสังอุปัตตเวนาคตายะะบุตานังปปะะยวารณาปริตตานุปาเวนะหันตวาเตสังุปปะรตตานาเวันตัสอุปัตวอิตานา หน้าวาา่า้็มวยยกรับปฏิกังเขอาณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติตามปะาอนันตังอปัตตันจะอนณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตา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 วิปัสสติ อาสันหิรนานสังป,ปังตังบิธามะนุอารุหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเง่นไม่ก่อนแทนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะเดินธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปบป,ปร่งเถิดอาเชวะกิจจะมาตะปังโกชัญญามารานังสเวพึงดำความเพียรตียในวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตายในวันร่ง น่าหินโนสังฆารันเตน,นะมา,าเตเนนะมาจุนาเพราะว่าความบิดเพียนกับมัจุราผู้มีเทนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังมิหาริมาตาปิงอหูลตามาทันทิตังตังเวพาเทกรัตตุติสันโตอาจิกเตมุนิตี ความโนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยงานทั้งกลางวันและการเืนินนั้นแล้ว่าผู้มีดาตีหนึ่งเกลือนด้วยประการชนิดแล่ฉะลาดธมามมีฉะลางอนัติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พระยาละที่ธรรมมีพะยาเรงอนัติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มารณานะดัมมีมารณานะงานาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้เปย์เมปิเยมานาเปยนานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเห้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ปลดบ้าก,กับของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมาศกรรม,มมีกรรมธายายากรรมมาโยนิกรรมมพันธุกรรมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่วิ่งอาศัยยัางกรรมมังกริสมีกรรมและยา,างวาปาปกางวาตัสสาทายาธาวิณภา,าวิสามีเราจะทรรกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นเสร็จไปเอวังอเมเหยียพินหังปัดจะเวกีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน,เ,นเอวังเมสุตังเอกังสมยังพักขวาสาวาติยังวิหาราติเชตว่าเนยนาราบินทีกัสสอาราเมตาต,าตัตโกพักาวาพิผูอามันเตสิพิขโวติ กัณเตติเตภิคูวะวะตูปัจจสุสุภะกวาเอิตาภิวัจจาเมตายาภิเกเวเจโตวิมุตติยานสีวิตายาภาวิตายาภาหุีกตายาญาญีกตายาวัตุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมาราทายาเกกาตัสสานิสังสารปติกังกาหะตมี เอกาทาตาสุขังสุปฏิสุขังปฏิผู้ชัตินาปาบักังสุปินังปฏิมโนสานังปิโยโหติอมาโนสานังปิโยโหตุเทวตารักันตินาสัคิวาวิสังวาสังวากรรมติปุวะตังจิตตังตุปายทิยติโมคคาวโนวิปัสสิธาติอาสัมมุลโหกาลังกะโรติอุตตรีอัปปติวิชันโตปุมะโมคุปโภโหติ วิตรยาภิกเวเจโตวิมุตติยาอัเสวิตายภาวิตายะบังดีกตายะญาณีกตายะวัตุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมาราทายะเอกาทิสานิสังตาปติการกาอัติอนุทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติยาการีอนุทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการีโยทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการีโยที่สาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการีอนุทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติตัตหากการีโยทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติตัตหากการีโที่สาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตมีปัญจหาการีอนุทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เพตตาเวลาพยาปัชฌานิกาสุเหตนังปะริหารันตุตัเพปานาเวลาพยาปัชฌานิกาปุเหตนังปะริหารันตุตัพเพโวตาเวลาพยาปัชฌานิกาสุเหตนังปะริหารันตุตัพเพปกะละเวลาพยาปัชฌานิกาสุเหตนังปะริหารันตุอเพอัตถะภาวะกะริยาปะนาเวลาพยาปัชฌานิกาสุเหตนังปะริหารันตุที มีปัญหาการีอนุดิสุปรณณาเมตตาเจโตวิมุตติตามมีสตาคการีอนุดิสุปรณาเมตตาเจโตวิมุตติตปายติโยเวลาพยาปจานีคาสุขีตนางปริหารันตุตเปบุริสตาเวลาพยาปจานีคาสุขีตนางปริหารันตุตเปอริยาเวลาพยาปจานีคาสุขีตนางปริหารันตุ อภัยนาิยาเวลาพยาประชานีคาสุขีตรนังปริหารันตุอภัเทวาเวลาพยาปรชานีคาสุขีตนังปริหารันตุอภัยมนุษยาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังปริหารันตุอภัวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีตรนังปริหารันตุอิเมยสัาหะการเยหอดิโสกราณาเมตตาเจตโตวิมุตติ ปตะเมหิทธาตากาเรหิทธิสากาลาเมตตาเจตุพิโมติตัพเพวระติมายะติตายาตตาเวลาปยาปชาณีกาสุคีตนนังปัิหาลังตุตัพเพปัิมายะติตายาตตาเวลาปยาปชาณีกาสุคีตนนังปัิหารันตุตัพเพอุตลายะติตายาตตาเวลาปยาปชาณีกาสุคีตนนังปัิหารันตุ สัพเพต่งกนายานิสตายาตาตาเวลาพะยาปัจจานีคาตุคีตระนังปริหะรันตุสัพเพบุรัติมายาอนุนิสตายาตาตาเวลาพะยาปัจานีคาตุคีตระนังปริหะรันตุสัพเพปัชิมายาอนุนิสตายาตาตาเวลาพะยาปัจจานีคาตุคยตรานังปริหะรันตุสัพเพอุตลายาอนุนิสตายาตาตาเวลาพะยาปัจจานีคาตุยัตรานังปริหะรันตุ สัพเติมายาติสัจญาตาเวลาพระยาประชาลิกาสุขีตัณห์ปัิหารันตุสัพเพเหติมายาติสัจญาตตาเวลาพระยาประชาลิกาสุขีตัณห์ปัิหารันตุสัพเพปลิมาญาติสัจญาตาเวลาพระยาพระชาลิกาสุขีตัณห์ปัญหารันตุสัพเพคุรติมายาติสายญปานาเวลาพระยาพระชาลิกาสุขีตัณห์ปัิหาดันตุ อภัยปัจฉิมายะดิสตายปานาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนงปริหารันตุอภัยุตลาญะดิสตายปานาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนงปริหารันตุอภเยทั้งขีนายะดิสตายปานาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนงปริหารันตุอภเยปุราธิมายะอนุดิสตายปานาเวลาพยาปัจานิกาสุขีอัตนงปริหารันตุ ลาเภปชิมายะอนุติตายะปานาเวลาพะยาปชาดีกาสุทีตนังปริหารันตุลเภปฉิมายะอนุติายะปานาเวลาพยาปชาิกาสุทีตนังปริหารันตุลาเภตระกินายะอนุติตายะปานาเวลาพยาปชาิกาสุทีตนังปริหารันตุ อภัยธรรมายะดิายะปานาเวลาพะยาปัจจานิคาสุขีตนังปาลิหารันตุอภัยโอปปิมายะดิายะปานาเวลาพะยาปัจจานิคาสุขีตนังปาลิหารันตุอภัปภูลัติมายะดิษายะตเวลาพะยาปัจจานิคาสุขีตนังปาลิหารันตุอภัยปัชิมายะดิษายะุตเวลาพะยาปัจจานิคาสุขีตนังปาลิหารันตุอภเยอุตตรายะ ิสายาภูตาเวลาพยาปัชานิกาสุขนอังนปริหารันตุอาเพราคีนาญาติิสายาปูตาเวลาพยาปัชานิกาสุขีังนปริหารันตุอะเภยปุรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพรยาปัชานิาสุขีอัตนะปริหารันตุอะเภปัชิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัชฌานิกาสุขีัตนะปริหารันตุ อภอุตลายะอนุริตายะบูตาเวลาปยาปัจญานิกาสุกีตนังปริหารนตอภทั้งกินายะอนุริตายะบูตาเวลาปยาปัจญานิกาสุกีตนังปริหารนตอภเหติมายาธิตายะบูตาเวลาปยาปัจญานิกาสุกีตนังปริหารันตุอภัยปริมายะทิายะบูตาเวลาปยาปัจญานิกาสุกีตนังปริหารันตุ อภเพปุรัติมาญาติตายาปุขลาเวลาปยาปชานีกาสุิีตนะปริหารันตุอภเพปชิมายาติตายาปุขลาเวลาปยาปชานีกาสุิีตนะปริหารันตุอภเพอุตลายาติตายาปุขลาเวลาปยาปชานีกาสุิยตนะปริหารันตุอภเพร่ากีนายาติตายาปุขลาเวลาปยาปชานีกาสุิีตนะปริหารันตุ อภเพปุระติมายะอนุติตายะปุคลาเวลาปยาปัจชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตุอภเพปัชฉิมายะอนุติตายะปุคลาเวลาปยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตุอภเพตลายะอนุติตายะปุคลาเวลาปยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตุอภเพทั้งขีนายะอนุติตายะปุคลาเวลาปยาปัจชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตุ อภัยิมาญาติสายญาปุคลาเวลาพยาปัชานิกาสุิอัตนาปริหารัตนสตุอภปริมาญาติสายญาปุคลาเวลาพยาปัชานิกาสุทิอัตนาปริหารันตุอภัุริมาญาติสายญาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชานิกาสุทิอัตนาปริหารันตุอภัปัชิมาญาติสายญอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยา ปัญญาปัจานิ迦สุขีอัตนาปัญหารันตุตเพทังขีนายาทิสตายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาปะยาปัญญาปัจจานิ迦สุขีอัตนงปริหารันตุตเปหพลัติมายะอนุริสตายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาปะยาปัญญาปัจจานิ迦สุขีอัตนงปริหารันตุตเปปัจชิมายะอนุริสตายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาปะยาปัญญาปัจจานิ迦สุขีอัตนงปริหารันตุ ตัพเพลตลายะอนุติตายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชาณีกาสุภีตระนางปริหารตุตัพเพลทังกินายะอนุติตายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชาณีกาสุภีตระนางปริหารตุตัพเพเหติมายะติตายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชาณีกาสุภีตระนางปริหารันตุ สัพเพโลริมาญาติสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพะยาปชานีกาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพโลริมาญาติสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพะยาปชานีกาสกีอัตนังปริหารตุสัพาปุรัติมาญาติสายาอิติโยเวลาพะยาปชาดีคาสกีอัตนังปริหารันตุ สัาพะปชิมายาทิสายาอิติโยะเวลาพยาปชานีคาสุขีตัณห์ปะริหารันตุสัาอุตตะลายาทิสายาอิติโยะเวลาพยาปชานีคาสุขีตัณห์ปะริหารันตุสัาพดัชกินายาทิสายาอิติโยะเวลาพยาปชานีคาสุขีตัณห์ปะริหารันตุสัาปุระติมายาอนุทิสายาอิติโยะเวลาพยาปชานีคาสุขีตัณห์ปะริหารันตุ สัพพะปัชฌายะอนุริษายะอิทิโยุเวลาพยาปชานิกาสุขีตังหปริหารันตุสัพพอุตลายะอนุริษายะอิทิโยุเวลาพยาปชานิกาสุขีตังหปริหารันตุสัพพะทักขินายะอนุริษายะอิทิโยุเวลาพยาปชานิกาสุขีตังหปริหารันตุสัพพะอิทิมายะริษายะอิทิโยุเวลาพยาปชานิกาสุขีตังหปริหารันตุ อุปาระริมายาติสัญยาอิทธิโยเวลาพยายาปัจาณีค่ะสุขีตัณหปาณิหารันตุสภีปุรัติมายาติสายญาปุริสาเวลาพยายาปัจาณีค่ะสุขีตัณหปาณิหารันตุสภีปัชชิมายาติสายญาปุริสาเวลาพยายาปัจาณีค่ะสุขีตัณหปาณิหารันตุสเีอุตตระญาติสายญาปุริสาเวลาพยายาปัจาณีค่ะสุขีตัณหปาณิหารันตุ สภะทั้งกินายาติสายญาปุริตาเวลาพยาปชานิกาสุขีตัณห์ปัิหารันตุสภะปุรัติมายะอนุริศาปุริปาเวลาพยาปชานิกาสุขีตัณห์ปัิหารันตุสภะปัชชิมายะอนุริศายาปุริตาเวลาพยาปชานิกาสุขีตัณห์ปัิหารันตุ สภเอฏตลายะอนุริสตายะปุริสาเวลาพรยาปัจานีกาสุคีตนังปริหารตุสภเระกินายะอนุริสตายะปุริสาเวลาพยาปัจานีกาสุคีตนังปริหารตุสภเอเหติมายะทิสตายะปุริสาเวลาพยาปัจานีกาสุคีตนังปริหารตุสภเพปริมายะนิสตายะปุริสาเวลาพยาปัจานีกาสุคีตนังปริหารตุ กเปวราติมายะทิทายะอริยะเวลาอภยาปะจานิกาสุขีตณังปะริหะรันตุกเปปัจฉิมายะทิทายะอริยะเวลาอภยาปะจานิกาสุขีตณังปะริหะรันตุกเปอุตตรายะยะทิทายะอริยะเวลาอภยาปะจานิกาสุขีตณังปะริหะรันตุกเปทักิณายะยะทิทายะอริยะเวลาอภยาปะจานิกาสุขีตณังปะริหะรันตุ สภเวปุราติมายะอนุติสัยะอริยาเวลาพรยาปชานิกาสุขีตนังปัิหารันตุสภเจฉิมายะอนุติสายะอริยาเวลาพรยาปชานิกาสุข uh ีตนังป <t uk S 1> an ัิหารันตุสภเวชุตาลายะอนุติสายะอริยาเวลาพรยาปชานิกาสุขีตนังปัิหารันตุสภเวชุราคินายะอนุติสัยยะอริยาเวลาพรยาปชานิกาสุขีตนังปัิหารันตุ ตะเปหิติมายาติตายะอาติยาเวลาอระยาปจาลิกาสุขีตัณงปริหารันตุตะเปหิติมายาติตายะอาติยาเวลาพยาปจาลิกาสุขีตัณงปริหารันตุตะเปวพาลิมายาติตายะอาติยาเวลาพยาปจาลิกาสุขีตัณงปริหารันตุ สเปวปริมาญาติตายะอริยาเวลาพะยาปัชาณีกาสุขีตนาังปริหารรันตุสเ์มุรักติมาญาติตายะาอาิยาเวลาพะยาปัชาณีกาสุขีตนาังปริหารันตุสเปปัชชิมาญาติตายะอาริยาเวลาพะยาปัชาณีกาสุขีตนาังปริหารรันตุสเ์อุตลาญาติตายะอาริยาเวลาพะยาปัชาณีกาสุขีตนาังปริหารรันตุ สัพเพท่ากีนายาณิสายะอนัติยาเวลาพยาปชานิาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพพาสัพเพมูลติมายะอนุนิสายะอนัติยาเวลาพยาปชานิาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจชิมายะอนุนิสายะอนัติยาเวลาพยาปชานิาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพกุตตลายะอนุนิสายะอนัติยาเวลาพยาปชานิาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพรากินายาอนุริศายานาริยาเวลาพยาปัานิาสุขิยัตนะปริหารันตุสัพเพเหติมาญาติตายานาริยาเวลาพยาปัานิาสุขีอัตนะปริหารันตุสัพเพอริมาญาติศายานาริยาเวลาพยาปัานิาสุขิอัตนะปริหารันตุสัพเพปุรัติมาญาติศายาเทวาเวลาพยาปัานิาสุขิยัตนะปริหารันตุ อภัยปัชชิมายะทิสายะเทวาเวลาพะยาปชาณีค่ะสุขีตนังปริหารันตุอภัยุตระายะทิสายะเทวาเวลาพะยาปชาณีค่ะสุขีตนังปริหารันตุอภัยทักกีนายะทิสายะเทวาเวลาพะยาปชาณีค่ะสุขีตนังปริหารันตุอภัยบุราษิมายะอันวิสายะเทวาเวลาพะยาปชาณีค่ะสุขีตนังปริหารันตุ สเปปัชฌิมายาอนุทิตายาเทวาเวลาพะยาปชานีคาสุธีตนังปัิหารันตุสเปอุตตลายาณุทิตายาเทวาเวลาพะยาปชานีคาสุธีตนังปัิหารันตุสเปทักขีนายานุทิตายาเทวาเวลาพะยาปชานีคาสุธีตนังปัิหารันตุสเปเหติมายาทิตายาเทวาเวลาพะยาปชานีคาสุธีตนังปัิหารันตุ สเปอุปริมายะติสายะเทวาเวลาพรยาปัญญานิาสุขีตระหนักริหอรันตุสเปบุรัติมายะติสายะมนุสาเวลาพรยาปัญญานิาสุขีตระหนักริหอรันตุสเปปัชชิมายะติสายะมนุสาเวลาพรยาปัญญานิาสุขีตระหนักริหอรันตุ ตเปอุตตลายาทิสายามนุษาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนะหนัริหารรันตุตะเปทั้งกินายาทิสายามนุษาเวลาพระยาปัจจานีคาสุขีตระหนัริหารันตุตะเปโุลัติมายาอนุริสายามนุษาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนะหนัริหารันตุตะเปปัชฉิมายาอนุริสายามนุษาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนะหนัริหารรันตุ สัพเพอุตตระยะอนุทิสตายมนุษสาเวลาพรยาปชาณีกาสุขีตนักรณีอารันตุสัพเพรักขีนายะอนุทิสตายมนุษสาเวลาพรยาปชาณีกาสุขีตนักรณีอารันตุสัพเพเหติมายะทิสตายะมนุษสาเวลาพรยาปชาณีกาสุขีตนักรณีอารันตุสัพเพอุตตระยะสัพเพอุปริมายะทิสายะ มนุษย์เวลาพยาปชะนิาสุขีอตานังปริหารันตุตระเพปรภุรติมาญาติตายาปวินิปาติกาเวลาพยาปชะนิาสุขีตานังปริหารันตุตระเพียปชิมายาติตายาวินิปาติกาเวลาพยาปชะนิาสุขีตานังปริหารันตุตระเพอุตรลายาติตายาวินิปาติกาเวลาพยาปชะนิาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพหะกินายาทิตายาวินิปาติกาเวลาพยาปชาเีกาสุขีอัตนางปริหารัตนตุสัพเพหะปรติมายาอนุทิตายาวินิปาติกาเวลาพยาปชาเนกาสุขีอัตนางปริหารันตุวสัพเพยะปชิมายาอนุทิตายาวินิปาติกาเวลาพยาปชาเนกาสุขีอัตนางปริหารัตนตุสัพเพยะอุตลายาอนุทิตายาวินิปาติกาเวลาพยาปชาเนกาสุขีอัตนางปริหารันตุ สัพเพร่างกิรัญญาอนุทิสตายะวินิปาติการเวลาพยาปชาณีกาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสตายะวินิปาติการเวลาพยาปชาณีกาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปริมายะทิสตายะวินิปาติการเวลาพยาปชาณีกาสุขีตนังปริหารันตุอิเมหิรักษาการิหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังกตานังปิรานังวัเจตวะ ปีละนายาอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาปริยาทานีนะวิหิังวัจเจตวาอวิหิสายะสัเพสตาเวริโนตุมาเวริโนสุขิโนตุมาสุกิโนสุขิตตาตาโหนตุมาตุขิตตาตาติอิเมอิปัตาะกาเรยิสัเพสตา เมตตายะเมตตาาติเมตาามมมตา,าตังธรรมังเกตทญาณติเจโตสภาวะพยาปาทาปริยุทธาเนวิมุตติมุจจติติวิมุตติเมตตาจับเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาปร,รมาวิหาราภาวนานิทิจา ลูขับปัตตาะนิดลูกขาพยาปตาจะนิดพยาสุขัปัตตาะนิดสุขสขหอมตุสสะเภปิปานิโนเอตาวตาจะอมเมสัมภังปุญญสัมปทางสัพพเทวานุหมทันตุสัภาสัมปติสติยาทานัง่า,าตุสัตทายะดีลังสีลังักขันตุสสะพราภา,าวนาวปิรัตาหอมตุข้าฉันตุเทวตา สเปือพุทธาภรณ์ปัตตาภิกรนันจะยังพระนางกานาตนันจะเตเชนักรักขังปัญดามิสัพพะสสเพือพุทธาภรณปัตตาภจิกานันจะยังวะนงอานาตานันจะเตีเชนะกรักขังปัญดามิสัพพะสสเพือพุทธารณ์ปัตตาภจิกานันจะยังวะนงอานาตานันจะเตเชนะรักขังปัญดามิสัพพะสสเปือ รักขังบันดาลมิสัพพโสสตะเปพุทธาวรัตปตาปฏิกานันจะยังพังหลังอนันตานันจะเตชีนะรักขังบันดาลมิสัพพโสสตะเปพุทธาวรัตปตาปฏิกานันจะยังพังหลังอนันตานันจะเตชีนะรักขังบันดาลมิสัพพโสสตะเปพุทธาวรัตปตาปฏิกานันจะยังพังหลังอนันตานันจะเตชีนะรักขังบันดาลมิสัพพโสสตะเปพุทธาวรัตปตาปฏิกานันจะยังพังหลังอนันตานันจะเตชีนะ รัขังบัดญามิสรพาพสูงอเภพุถาราพรพ,พารตาบัติเจกนันจะยังพระนางา,านังตานันจะเตชนะรัขังบัญดามิสรพพสูงอเภพุถาราภรพตาบัตเจกนันจะยังพระนังานังตานันจะเตชนะรักขังบัญดามิตรพาพสูงโดยอนุภาพแห่งตัจจาที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการตาทายายบุษมุญ พระสุภาพประดิษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและอบกรัวขอให้ผลจากทุกไปทั้งปวงอขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอใหยเทศ่อเทวดาทั้งหลายเปิดอนุมโมทนาในการสาธยายโนรและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดโปรดอํานวยพอให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล เรียปิตายอดเสถียรเรียนยอดเสถียรเรียนไหวหัวไปตลอดจนวัตถุมงคลน,นั้งปวงที่สามสิงซังคืนให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปะริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอญสนา